เยี่ยมลูกนี้ครับ10 เต็ม 10ครับ โอเค สูสีหน่อยได้ลุ้นหน่อย ครูตี
เดี๋ยวผมหยิบให้ครับทั้งหมดครับ
มาภูวางมา
ยกดิยกดิ
เนี่ยเห็นไหม ช่องกลาง เยี่ยมนี่ ลายตรง เยี่ยม
หัว
สวย สวยนั่นแหละ19แข่งพรุ่งนี้ครับ เยี่ยม วันนี้วางดี
หาจังหวะสะบัดข้อ
เยี่ยม สวยครับ2แต้มรายงานตัว สวย เยี่ยมดับตกหน้า เยี่ยม อ้าวภูขอหน่อย เยี่ยม